เปบ่ขาด เปนอนข้อยขาดแล้ว ขาดหลายมื้อแล้ว ขาดเบิ่งสามสี่มื้อแล้ว บัดนี้ข้อยเอาเปอยู่เทิงพู้นนะ อยู่เทิงเรือนข้อยมาแขวน บัดนี้ข้อยคร้าน มันมันเที่ยวจมขึ้นจมลงนะ ข้อยเอาไว้แขวนไว้เทิงเทิงข้อยเลยเอา เอาไม้เฮ็ด เอาเหล็กนะเฮ็ดเฮ็ดตะแคร่นะเฮ็ดหม้องแนวนั่งนอนเลยนะมันขาดเดะ เอาไม้ตัวมันเฮ็ดขอนไม้ได้อยู่ รอง รองอั่นตูดมันเหล็กอั่นเหล็กอิหยังบุกับไม้ตัวมันรองไคกว่าบ่มีอยู่ หมอนก็นั่นเดะข้อยไปซอกเอาอั่นหาอยู่ตู้เฮ็ดหมอนเฮ็ดหมอนเลยล่ะโดเรม่อนซอกเอาซอกหาเดี๋ยวบ่มีหมอนเดะหมอนก็เบิดไว้บ่ฮอดก็บ่มีเด้โดเรม่อนตั่ววะอื้อเด้โดเรม่อนเอาเฮ็ดหมอนเฮ็ดหมอนเด้อหมอนหมุนหัวโดเรม่อนแต่นี่มันยังต่ำอยู่ว่าสิเอาหาอันอีกอยู่มันมีหลายตัวอยู่หลายอยู่นะแต่หมอนบ่มีดอกมันเบิดนอนเลยเอาไว้มันนอนนอนหมุนหัวคักอยู่ไคกว่าเปอยู่สูสีกันแหล้วส่ำกันเปมันขาดเดะแต่แต่บ่ได้ตกตู้บเดะมันมันค่อยค่อยขาดนะค่อยค่อยขาดทีละนิดทีละหน่อยบัดนี้ข้อยตัดสินใจถิ้มเลยถิ้มแล้วสุมเลยกองไฟพู้นถังขยะแต่แต่ยังบ่สุมดอกว่าไว้มื้อใหม่เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งสุมขาดหลายปีแล้วสองสามปีแล้วขาดคันอันอันอยู่เทิงอันคร้านเกี่ยวปลดไว้จมขึ้นจมลงอยู่นั่นเด้เลยเอาเฮ็ดตะแคร่ดีกว่าไม้รองเอานะนอนยามนั้นก็นอนบ่ได้เฮ็ดหยังก็นอนร้อนแล้วล่ะเสื้อเปียกอยู่ไปใส่เสื้อน้ำเสื้อจุ่มน้ำอยู่โอ่งถิ้มลงเลยมันร้อนบ่ไหวมันร้อนแดดร้อนก็ร้อนเว้ยหมอนก็มีโดเรม่อนยามนั้นก็นอน นอนพักผ่อนตั่วมื้อนี้ บ่ไคอยู่มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์บ่ได้ไปไสมื้อนี้ อยู่เงียบนอน บ่มีรายการเบิ่งเลยว่ะ จักสิเบิ่งหยัง แบดมินตันก็ตกเบิดแล้ว แบดมินตันนั่นอิหยังนั่น ฮ่องกงไทยแลนด์ เออ ฮ่องกงโอเพ่นตกเบิดแล้วไทย บ่เหลือจักคนเลย เขาสิเชียร์หยังแล้วเบิดแล้ว บ่มีรายการหยังแล้ว เบิด เบิ่งหนังเท่านั้นแหล้ว อือ กดเบิ่งหนัง หนังใน YouTube Google เด้อ นอนเบิ่งหนังตั่ว คันฝนตกมาก็ย้ายขึ้นเทิง ขึ้นเทิงเรือนคือเก่าคันฝนตก ตกอยู่ดอกช่วงแลงแลงคัน คันสิตก ช่วง อั่น ห้าโมงสามสี่โมงนั่นนะ ซุเที่ยมันตกช่วง